ถ้าพูดถึงความเชื่อทางฝั่งภาคอีสาน แน่นอนว่าทุกคนต้องนึกถึงตำนานของเทพเจ้าแห่งท้องน้ำอย่างพญานาค ผู้คนที่อาศัยอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังมีความเชื่อว่าแม่น้ำโขงเกิดจากการแผ่ตัวของพญานาค จนเกิดเป็นแม่น้ำอันอุดมสมบูรณ์รวมถึงตำนานบั้งไฟพญานาคเป็นปรากฏการณ์ที่กล่าวกันว่าเห็นที่แม่น้ำโขง ลักษณะเป็นลูกกลมเรืองแสงลอยขึ้นจากน้ำไปในอากาศ หลายสิบหลายพันลูกต่อคืน ในช่วงวันออกพรรษาของทุกปี ทั่วทั้งจังหวัดหนองคายมีตำแหน่งที่มักปรากฏบั้งไฟพญานาคประมาณ ยี่สิบ จุดเลยทีเดียวโดยตำนานกล่าวไว้ว่าเดิมทีพญานาคอาศัยอยู่ในเมืองบาดาลนั้น มีนิสัยดุร้าย แต่พอพระพุทธเจ้าเสด็จมาโปรดสัตว์ ก็เกิดความเลื่อมใสในพุทธศาสนา เลิกนิสัยดุร้ายและคิดหันมาออกบวช แต่ไม่สามารถบวชได้เนื่องจากเป็นสัตว์ พญานาคจึงปวารณาตนเป็นพุทธมามกะ เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จขึ้นมาโปรดพระมารดาที่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์จนครบหนึ่งพรรษา และเสด็จกลับมาที่โลกมนุษย์ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด ด้วยบันไดแก้ว บันไดเงินและบันไดทอง ที่เหล่าเทวดาทำถวาย ส่วนด้านโลกมนุษย์ก็ทำบุญตักบาตรนำดอกไม้ธูปเทียนไปกราบไหว้บูชา ความนี้เมื่อรู้ถึงพญานาคที่อยู่เมืองบาดาล จึงจุดบั้งไฟถวายการเสด็จกลับของพระพุทธเจ้า จนกลายเป็นประเพณีทุกปีเป็นต้นไปค่ะ